วันนี้ไอชามาเล่นอะไรวะ มาเล่นของเล่นเนี่ยไอชาโอ้มาเล่นอะไรเนี่ย หนูมาเล่นอะไรวะ โอ้มาเล่นของเล่น มาเล่นของเล่นเหรอ หุยหุยหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย อ่ะหมุนหมุนแรงๆหมุนแรงๆ ไอชาหมุนแรงๆเร็ว โอ้ย มีพี่กระต่ายน้อยด้วยไอชา โอ้โหสนุกไหม อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อยยิ้มกว้างๆชายิ้มกว้างๆเร็วๆยิ้มกว้างๆหน่อยนี่หันดูหันดูโทรศัพท์ด้วยนี่ นี่ยังไม่เสร็จเลย อย่าเพิ่งลง ยิ้มเลยยิ้มให้โทรศัพท์เนี่ยยิ้มโอ้โหเก่งมาก โอ้โหสนุกไหม สนุกไหมเอาหมุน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 อุ้ยหมุนนี่เลยหมุนด้วย โอ้ยมันหมุนได้ด้วยเหรอ มีอะไรเนี่ยมีม้านี่ว่าอันนี้ม้า ม้าปะ ไหนม้าม้าโอ้โหม้า อุ้ยม้าหลายตัวเลย โอ้ยม้าหลายตัวเลย อ่ะหมุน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  อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร กระต่ายน้อย อุ้ยกระต่ายน้อยทำอะไรวะ อุ้ยกระต่ายน้อย โอ้ยมีแครอทด้วยมันกำลังถือแครอทอยู่เห็นป่ะ มันกำลังถือแครอทอยู่ โอ้ยชอบใหญ่เลย ชาชอบไหม อ่าอ่าชอบยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มนี่โอ้หมดแล้ว ไหนเอาตังก่อนเอาตังก่อนเร็วเร็ว เร็วไอ้ชาเอาตังก่อนเร็ว นี่ตังอยู่นี่เร็ว ไอ้ชามาเอาตังก่อนเร็วเร็วเอาตังก่อนเร็วเร็ว มาเอาตังเร็ว จะเอาตังไหม นี่เอาตังไหมนี่นี่ตังนี่ หนูจะได้หยอดได้เร็วเร็วเอาตังก่อน มี เอาหยอดไปเอาไปเอาตังมีสิบบาทมา เดี๋ยวจะไปแลกใหม่
ของคนเต็มกระเป๋าอ่ะยี่สิบ
ไอ้ชานี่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 ไอ้ชา
มีเล่นด้วย
อ่านี่ตัง
มีเล่นตีกบ
อ่าไปไปเล่นตีตีกบอ่ะอ่านี่จับนี่ตังนี่จับตังก่อน
มามาพี่เจอเจอเจอ
จับตังก่อนอ่ะจับตังไว้
เดี๋ยวตรงนี้นี่นี่นี่
เอาไอ้ชาจับ ไอ้ชาหยอดเลย ปึ๊บโอ้โหเก่งมากไหนมันมาแล้ว
เออเดี๋ยวมันมานะ
ไหนมันมีกบด้วยเห็นยัง โอ้โหโอ้ยมันไงเอาเอาตีตีตีเลยไอ้ชาตีโอ้ยตีแรงแรงเร็วโอ้แรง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 โอ้โหโอ้โอ้โห โอ้ยชาตีเก่งอะ
ตีตีตีกระเดดิกระเดอยู่ดิ
โอ้ยกบอะกบกบมันขึ้นมาแล้ว อุ้ย
กระเดกระเดไม่ตะกี้กระเดนี่
อุ้ย อุ้ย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 ตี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 
เอ้ยเก่งอ่ะเอ้ย
โอ้ยตีแรงๆเลย โอ้ยตีแรงๆเลยช้า โอ้โห โอ้ยโอ้ยขึ้นมาแล้ว ตีแรงๆเลย โอ้โหนี่นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้โห เก่งมากเลย อุ้ยเอามือตีอุ้ยอุ้ยเขาใช้เขาใช้กระบองตีไอ้ช้าเอามือตี เอาเร็วๆ
รุนแรงเหรอ
แรงๆเลย เอาตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ เอาตีตี
เฮ้ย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  ตีอีกตีอีกชัดตีเลย
เลยชาตีเร็ว โอ้โหตีเก่งเว้ย โอ้ยตีเก่งเว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหมดแล้ว เย่เอาเอาอันนี้เสียบไว้อย่างเดิมได้เร็วเสียบไว้อย่างนี้ อันนี้ของหนูเออเสียบไว้ตรงนี้เออเก่งมากเอาเอาตังค์ไปแลก ไอ้ชาไอ้ชาเอาตังค์ไปแลกก่อนเร็วเร็ว ไอ้ชาเอาตังค์ไปแลกก่อนนี่ นี่ไอ้ชาตังค์นี่
เพราะว่าแลกเหรียญในผ้าไปแลก
โอ้ไอ้ชาเล่นอะไรวะ เล่นม้าหมุนเหรอ โอ้ไอ้ชาเล่นม้าหมุนเนี่ย ไอ้ชาเล่นม้าหมุนเก่งเนี่ย ไอ้ชาเล่นม้าหมุนเก่งเนี่ยโอ้ย หมาฮีด้วย หมาหนูตัวสีอะไร ตัวสีอะไร นี่ตัวสีฟ้านี่ นี่ม้าหนูตัวสีสีฟ้า เออสวยมากเลย เออ ยกขึ้นเนี่ย ยกขึ้นได้ป่าวะ ว่ายกขึ้นได้ด้วย ยกขึ้นได้ด้วยเด็ก นี่ยกขึ้นนะ เอาแล้วครับ พาไอ้ซ่ามาเล่นครับ อ้าวไอ้ซ่ามาเล่นอะไรครับโอ้ยขึ้นมาแล้วครับฮิฮิทำเสียงด้วย ฮิฮิ เอาไอ้ซ่าทำเสียงด้วยเอาไอ้ซ่าจะขึ้นอะไรครับ เอานี่ขึ้นอะไรครับ เอาเอาแล้วครับ อ้าวมันขึ้นบันไดเป็นหรือเปล่า ไหนดูดิมันขึ้นบันไดเป็นหรือเปล่าโอ้ยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยขึ้นมาแล้วครับสองขั้นแล้วครับ โอ้สามขั้นแล้วครับโอ้โห โอ้โหขึ้นสูงเลยครับ โอ้ยขึ้นสูงเลยครับโอ้ยจับดีๆจับดีๆโอ้ยมาแล้ว มาแล้วเอาขาวางไว้ก่อนเอาขาวางไว้ก่อน เอาขาวางไว้ก่อนโอ้ หนึ่ง เอาลงมาแล้วครับ ว้าวว้าว สนุกไหม โอ้ยเอาวิ่งไปอีกแล้ววิ่งไปอีกแล้วไปไหนครับ ไปไหนครับ เอาขึ้นมา ขึ้นมาเอาขึ้นมาชั้นสองครับ เอาชั้นสามครับ เอาชั้นสามครับ โอ้โหโอ้โหขึ้นสูงเลยครับ โอ้โหขึ้นสูงเลยครับเอาแล้วขึ้นสูงแล้วครับ โอ้โหสูงริ้วเลยครับเอามามามา มา กอดไว้กอดไว้กอดอกด้วย กอดอกด้วยหนึ่งสอง โอ้โหมันชอบใจใหญ่เลยครับ โอ้เป็นไงชอบไหม เอาวิ่งเลยครับ เอาวิ่งไปไหนครับ เอาหันหน้าหากล้องก่อนยิ้มก่อน ยิ้มโอ้โห โอ้โหสนุกสนุกเอายิ้มอีกทีนึง โอ้โห พูดด้วยพูดด้วยสนุกมาก พูดเอาพูดก่อนเอาวางก่อนเอาแล้วก็พูดด้วยสนุกมาก อ่ะสนุกนะสนุกมาก เอาเอาเอามือกอดอก เอาหนึ่งสองสาม กระโดดปึ๊ชโอ้โห เอาเข้านี่เข้าอุโมงค์ก่อนเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์ครับเอาแล้วครับมาแล้วครับคือใครครับ อุ้ยจ๊ะเอ๋โอ้โหใครวะเนี่ย สวยจังเลยอุ้ยหัวแตกอุ้ยอุ้ยเจ็บไหม อุ้ยเจ็บไหมเอาเอาเอาปีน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 นี่ต่อปีนนี่ต่อ เอาปีนนี่ปีนปีนเชือกปีนเชือกปีนเชือกก่อนเอาปีนเชือกต่อครับเอาปีนเชือก ไม่เอาไม่เอาครับ เอาเอามาขึ้นบันไดต่อ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ โอ้ยสู้ๆครับโอ้ยซาสู้ๆครับ เอามา ชั้นสองแล้วครับ ชั้นสามแล้วครับ ชั้นสี่แล้วครับ ชั้นห้าแล้วครับเอาแล้วก็ยิ้มให้กล้องมันยิ้มมัน ยิ้มให้โทรศัพท์มันยิ้มเฮ้ยอย่ากระโดดบนนั้น เฮ้ยอย่ากระโดดบนนั้นโอ้โห เสียวเอานั่ง จับตรงนั้นนั่งกอดอก หนึ่งสองอี วิว โอ้ยชอบชอบโอ้โหวิ่งไงเลยวิ่งไงครับอ๋อเอาแล้ว ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วครับ เอาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ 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 อุ้ยขึ้นมาแล้วครับโอ้สนุกมากเลยเหงื่อออกเต็มเลย เอาขึ้นมาแล้วครับเอาอุ้ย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 เสียวเสียว หนูดูดิหนูร้องไห้ทำไม โอ้
เอามามา
อาเด็กร้องไห้แล้ว
อะไรเร็วมีถ่ายวิดีโอเลยหันมาหามีด้วยดิ
เอาเนี่ย
หันมาหามี เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย โอ้โดนตามันแม่เอาไป
อ่ะ